น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมาทำความรู้จักประเพณีบุญข้าวสากที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ บุญข้าวสากจัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต โดยจะทำพิธีกรรมในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี เดือนกันยายนนับเป็นเดือนสำคัญสำหรับการไหว้และเคารพบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นหูแค่วันศาสตร์จีนของชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน ชาวไทยตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ก็มีประเพณีศาสตร์ไทย เพื่อทำบุญและไหว้บรรพบุรุษไม่ต่างกัน โดยในแต่ละภูมิภาคของไทยก็จะเรียกการทำบุญวันศาสตร์ไทยแตกต่างกันไป ได้แก่ บุญข้าวสากของชาวภาคอีสาน บุญชิงเปรตของชาวภาคใต้ บุญสลากพัดของชาวภาคเหนือ บุญข้าวสากของชาวภาคกลาง แม้ว่าจะมีชื่อเรียกต่างกันออกไป แต่จุดประสงค์หลักก็คือการทำบุญที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต โดยตามประเพณีจะทำพิธีกรรมในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 บุญข้าวสากนับเป็นประเพณีที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก เมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ อย่างประเพณีชิงเปรตของภาคใต้ หรืองานบุญสลากพัดของชาวภาคเหนือ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบุญข้าวสาก ว่ามีตำนานและความน่าสนใจอย่างไรบ้าง สำหรับตำนานบุญข้าวสากนั้น บุญข้าวสากมีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทว่า มีบุตรชายคนมั่งมีผู้หนึ่ง เมื่อพ่อสิ้นชีวิตแล้ว แม่ได้หาผู้หญิงมีอายุและตระกูลเสมอกันมาเป็นภรรยา แต่อยู่ด้วยกันหลายปีไม่มีบุตร แม่จึงหาผู้หญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาอีก ต่อมาเมียน้อยมีลูก เมียหลวงอิจฉา จึงคิดฆ่าทั้งลูกและเมียน้อยเสีย ฝ่ายเมียน้อยเมื่อก่อนจะตายก็คิดอาฆาตเมียหลวงไว้ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นแมว อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นไก่ แมวจึงกินไก่และไข่ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นเสือ อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นกวาง เสือจึงกินกวางและลูก ชาติสุดท้าย ฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นคน อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นยักษินี พอฝ่ายคนแต่งงานคลอดลูก นางยักษินีจองเวรได้ตามไปกินลูกถึง2 ครั้ง ต่อมามีครรภ์ที่3 นางได้หนีไปอยู่กับพ่อแม่ของตนพร้อมกับสามี เมื่อคลอดลูกจึงเห็นว่าปลอดภัยดีแล้ว จึงพร้อมด้วยสามีและลูกกลับบ้าน พอดีนางยักษินีมาพบเข้า นางยักษินีจึงไล่นาง สามีและลูก นางจึงพาลูกหนีพร้อมกับสามี เข้าไปยังเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพอดีพระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ นางและสามีจึงนำลูกน้อยไปถวายขอชีวิตไว้ นางยักษ์จะตามเข้าไปในเชตวันมหาวิหารไม่ได้ เพราะถูกเทวดากางกั้นไว้ พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระอานนท์ไปเรียกนางยักษ์เข้ามาฟังพระธรรมเทศนา พระองค์ทรงสั่งสอนไม่ให้พยาบาทจองเวรกัน แล้วจึงโปรดนางยักษ์ไปอยู่ตามหัวไร่ปลายนา นางยักษ์ตนนี้มีความรู้เกณฑ์เกี่ยวกับฝนและน้ำ โดยจะแจ้งให้ชาวเมืองได้ทราบ ชาวเมืองให้ความนับถือมาก จึงได้นำอาหารไปส่งนางยักษ์อย่างบริบูรณ์สม่ำเสมอ นางยักษ์จึงได้นำเอาอาหารเหล่านั้นไปถวายเป็นสลากภัตแด่พระภิกษุสงฆ์วันละ8ที่เป็นประจำ ชาวอีสานจึงถือเอาการถวายสลากภัตหรือบุญข้าวสากนี้เป็นประเพณีสืบต่อกันมา และเมื่อถึงวันทำบุญข้าวสาก นอกจากนำข้าวสากไปถวายพระภิกษุและวางไว้บริเวณวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ชาวนาจะเอาอาหารไปเลี้ยงนางยักษ์ หรือผีเสื้อนาในบริเวณนาของตน เปลี่ยนเรียกนางยักษ์ว่าตาแหก สำหรับพิธีทำบุญข้าวสากนั้น ก่อนจะถึงวันที่จะต้องทำบุญข้าวสาก ชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆ ห่อด้วยใบตองไว้แต่เช้ามืด ข้าวสากจะห่อด้วยใบตองกล้วย กลัดหัว กลัดท้าย มีรูปคล้ายกลีบข้าวต้ม แต่ไม่พับสั้น ต้องเย็บติดกันเป็นคู่ ห่อที่หนึ่งคือ หมาก พลู และบุหรี่ ห่อที่สองคือ อาหารคาวหวาน อย่างละเล็กอย่างละน้อย ประกอบด้วย 1. ข้าวเหนียว เนื้อปลา เนื้อไก่ หมู และใส่ลงไปอย่างละเล็กอย่างละน้อย ถือเป็นอาหารคาว 2. กล้วย น้อยหน่า ฝรั่ง แตงโม สับปะรด ฟักทอง หรือว่าแล้วแต่จะเลือกใส่เป็นอาหารหวาน ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ตอนเช้า จะนำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสามเณรครั้งหนึ่งก่อน พอถึงเวลาประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงเช้า พระสงฆ์จะตีกลองรวม เพื่อรวมญาติโยมจะนำอาหารที่เตรียมไว้มาถวายพระสงฆ์ โดยการถวายจะใช้วิธีจับสลาก เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ผู้ที่เป็นหัวหน้าจะกล่าวนำคำถวายสลากภัต ญาติโยมว่าตาม จบแล้วนำไปให้พระเณรจับสลาก พระเณรจับได้สลากของใคร ผู้เป็นเจ้าของพาข้าวหรือสำรับกับข้าวนั้น และเครื่องปัจจัยไทยทานก็นำไปประเคนให้พระรูปนั้นๆ จากนั้นพระเณรจะฉันเพลให้พรญาติโยม ญาติโยมพากันรับพรแล้วกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เสร็จจากนี้แล้ว ชาวบ้านยังนำเอาห่อข้าวสากไปวางไว้ตามบริเวณวัด พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าว ให้ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้วมารับเอาอาหาร และผลบุญที่อุทิศให้ นอกจากนี้ชาวบ้านจะนำอาหารไปเลี้ยงตาแหก ณ ที่นาของตนด้วย เป็นเสร็จพิธีทำบุญข้าวสาก บุญข้าวสากจะเป็นประเพณีที่เรียบง่ายไม่หวือหวา และไม่มีการละเล่นแสงสีเสียง ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากนัก แต่ถึงอย่างนั้นประเพณีนี้ก็เต็มไปด้วยสายสัมพันธ์ของคนในครอบครัวอย่างเต็มเปี่ยม นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ